สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการกินไปเม้าท์ไปกับหมอหมีนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยครับ นั่นก็คือคุณหมอพินนะคร
สวัสัดีค่ะ
บ รายการนี้เราไม่ได้ทำกันมานานแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันหยุดสบายๆก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรามาทำเรื่องไม่เครียดกันบ้างดีกว่าเป็นคลิปสบายชิวๆนะครับก็เอาอาหารอะไรมารีวิวมากินกันนะครับก็วันนี้นะครับคุณหมอพินจะมาแนะนำอาหารอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงกันค่ะ
ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเนี่ยก็คือครอบครัวเราต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคุณหมอพินเนี่ยเป็นพี่สาวของหมอหมีนะครับหน้าตาก็จะคล้ายกันนะครับก็เวลาเราไปเที่ยวกันนะครับทั้งครอบครัวกับคุณหมอพินเวลาไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกินอาหารเนี่ยแหละครับก็คือไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเนี่ยแหละครับโหต้องอร่อยมากๆหมอหมีชอบมากเลยครับคุณหมอพินครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วร้านหนึ่งที่เราชอบไปกินกันนะคะ ก็จะเป็นร้านเล็กๆในอำเภอขลุงค่ะ คือก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเจ๊น้อยค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่เราติดใจมากไปกินกันบ่อยมากนะคะ เพราะว่าติดใจในความอร่อยแล้วก็รสชาติของน้ำซุปที่เข้มข้นค่ะ
ร้านนี้เขาเปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับ
แม้ว่า เปิดมากว่า 40 ปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่จำได้ก็คือพอไปเที่ยวก็ต้องไปกินร้านนี้เลยเนาะคุณหมอพินเนาะ
ใช่ค่ะ แม้ว่าจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก
โอ้โหกว่าจะต่อคิวได้นี่แต่ต้องบอกว่าก็คุ้มนะฮะคุ้มไปก็คือกินแล้วก็อร่อยจริงๆครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้คุณหมอหมีไม่ต้องไปถึงจันทบุรีไปต่อคิวแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเจ๊น้อยมีแบบซองเป็นก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปแล้วค่ะ
โอ้โหอย่างนั้นวันนี้เราจะได้กินก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงกันที่บ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราสามารถทำง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ อร่อยเหมือนไปกินที่ร้านเลยค่ะ
โอ้โหดีเลยไม่ต้องเดินทางไปจันทบุรีนะครับ
ใช่ค่ะ
หมอพินครับแล้วไอ้ตัวก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเนี่ยนะครับมันมีเอกลักษณ์ยังไงบ้างครับ
เอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงนะคะ ก็คือการมีน้ำซุปที่เข้มข้นหอมกลิ่นสมุนไพรค่ะ และสมุนไพรที่เป็นหัวใจหลักของก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงนั่นก็คือเร่วหอม เร่วหอมเนี่ยเป็นพืชพื้นเมืองของจังหวัดจันทบุรีนะคะ จะค่อนข้างหารับประทานยากมากเลยนะคะ คุณหมอหมีส่วนมากจะพบที่จะปลูกกันเฉพาะในจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ตราดนะคะ
อ๋อไอ้ที่ได้กลิ่นหอมๆจากน้ำซุปเนี่ยก็คือมาจากเร่วหอมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีส่วนประกอบของเล่วหอมเป็นหลักค่ะ และนอกจากที่เล่วหอมเนี่ยจะให้กลิ่นหอมแล้วนะคะ ยังให้ความหวานด้วยค่ะ ทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยมีความกลมกล่อม เล่วหอมยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ
โอ้โหมีสรรพคุณอะไรบ้างครับคุณหมอพินครับ
ค่ะสรรพคุณทางยาที่เด่นๆเลยก็คือจะแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณหมอหมีมีอาการจุกแน่นท้องอะไรอย่างเงี้ยบางทีกินก๋วยเตี๋ยวที่ผสมเล่วหอมเข้าไปเนี่ย อาการนั้นก็จะช่วยบรรเทาลงได้ค่ะ
ก็ใครที่มาจุกแน่นเฟ้ออาหารไม่ย่อยท้องอืดอะไรอย่างงี้ไอ้ตัวเร่วหอมเนี่ยก็คือเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณที่จะช่วยลดอาการเหล่านี้ได้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณหมอพินพูดอย่างนี้แล้วอยากกินแล้วนะครับเนี่ยงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ใน1ซองก็จะประกอบไปด้วยเส้นนะคะ ซึ่งเป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหมูเลียง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเจ๊น้อย แล้วก็ยังประกอบด้วยผงสมุนไพร ซึ่งมีส่วนประกอบของเลี้ยวหอมเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีพริกแล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ ตอนแรกก็ใส่น้ำลงไปประมาณ 300-350 มิลลิลิตรค่ะแล้วแต่ว่าชอบเข้มข้นมากหรือว่าเข้มข้นน้อยนะคะแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดหลังจากนั้นพอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ผงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วยผงสมุนไพรลงไปได้เลยค่ะคนให้เข้ากันนะคะรอให้น้ำเดือดอีกรอบนึงแล้วก็ใส่หมูแล้วก็ใส่ผักอย่างที่เราต้องการนะคะแล้วก็รอจนน้ำเดือดอีกรอบนึงค่ะก็ใส่เส้นลงไปนะคะเส้นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราเนี่ยจะค่อนข้างมีลักษณะพิเศษนะคะเส้นเนี่ยจะมีลักษณะที่เหนียวนุ่มซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของเราเลยนะคะ
อืม อืม
เส้นเนี่ยจะไม่ค่อยอืดค่ะหลังจากนั้นพอเส้นเริ่มสุกนะคะเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะรอให้เดือดอีกรอบนึงคนทุกอย่างให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคนที่ชอบเผ็ดสามารถที่จะเติมพริกที่ใส่มากับในซองลงไปได้เลยนะคะที่สำคัญก็คือกระเทียมเจียวค่ะสูตรลับเนี่ยก็คือการใส่กระเทียมเจียวลงไปตอนท้ายแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะเพื่อให้น้ำซุปเนี่ยมีความมันแล้วก็เข้มข้นจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะน่ากินมากๆเลยหอมกลิ่นสมุนไพรมากๆค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมากค่ะ
เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับโอ้โหเส้นดูน่ากินมากๆนะครับต้องบอกเลยตอนทำนี่กลิ่นหอมมากๆนะครับของเร็วหอมเนี่ยครับเดี๋ยวลองกินดูนะครับว่าเส้นเหนียวนุ่มจริงเปล่า อร่อยจริงครับเส้นใช้ได้เลยนะครับ กลมกล่อมมากก็คือเหมือนเลย
เหมือนไปกินที่ร้านเลยใช่ไหมคะ
เหมือนเป๊ะเลยใช่เหมือนไปกินที่จันทบุรีเลยครับ
สำหรับคนที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ครับทั้งใน Shopee Facebook นะครับแล้วก็แอดไลน์เดอะจันได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้คำอธิบายใต้คลิปนะครับใครสนใจอยากรับประทานเนี่ยก็สามารถหาซื้อกันได้เลยหรือว่าใครที่ไปเที่ยวจันทบุรีนะครับไปที่กินก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเจ๊น้อยเนี่ยก็มีวางขายที่หน้าร้านแล้วสามารถซื้อเป็นของฝากกลับมากินที่กรุงเทพหรือว่าที่จังหวัดของคุณได้เลยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาหาของกินที่อร่อยๆมารีวิวกันอีกค่ะ
สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าการกินบะหมี่สำเร็จรูปอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพนะครับหมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับลองคลิกไปฟังกันดูครับใครที่แบบเฮ้ยมีโรคประจำตัวแล้วก็กังวลว่าเฮ้ยการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วจะไม่ดีต่อสุขภาพหมอหมีพูดเอาไว้แล้วลองใครอยากกินมากๆเนี่ยลองคลิกไปฟังดูครับรับรองว่าดีต่อสุขภาพนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยนะครับแล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ